มาดูต้นโซโล่ intro ครับทีนี้อยู่ใน key E minor เริ่มต้นที่สาย 3 ช่องที่ 9 ครับ ลงมาสาย 2 ช่องที่ 7 8 10ที่มาสาย 3 ช่องที่ 9ลงมาสาย 2 ช่องที่ 7 hammer on มา 8 pull off กลับมาช่องที่ 7ที่มาสาย 3 ช่องที่ 9มาสาย 2 ช่องที่ 7ที่มาสาย 3 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9แล้วไปเริ่มใหม่อีกครั้งครับ อย่างนี้เหมือนเดิม hammer on pull off 3 ช่องที่ 9 2 ช่อง 7มาสาย 3 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9อยากไปช่องที่ 12เข้าช่องที่ 9มาช่องที่ 12 ครั้ง เข้าไปช่องที่ 11
แสงจันทร์
มาดูโซโล่กลางครับเริ่มต้นด้วยสาย 2 ช่องที่ 12รูดถอยหลังไปครับ มาสาย 3 ช่องที่ 9 อีกรอบครับ ลงมาสาย 2 ช่องที่ 8 10 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 7 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 10 8 8 10 7ซ้ำตัวเดิมครับช่องที่ 7 hammer on มา 8 pull off กลับมาช่องที่ 7 ที่มาสาย 3 ช่องที่ 9 8ขยับมาช่องที่ 12ถอยหลังช่องที่ 9 อีกรอบครับ ลงมาสาย 2 ช่องที่ 12ที่มาสาย 3 ช่องที่ 9 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 2 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็นสาย2ช่องที่8 10ลงมาสาย1ช่อง7ครับ ขึ้นมาสาย2ช่องที่10 8 10 7ขึ้นมาสาย4ช่องที่8 9สาย3ช่องที่8 9ลงมาสาย2ช่องที่7 8สาย3ช่องที่9ครับ มาจนท่อนจบครับเอาโทสาย4สาย3ช่องที่9 3ช่องที่9 11 12ลงมาสาย2ช่องที่10 12สาย1ช่องที่10สาย2ช่องที่13ตอนนี้เป็นคีย์เป็น F minor ตามตัวเดิมครับ13 11 9 8 9สาย3ช่องที่10ลงมาสาย2ช่องที่9 8 3ช่องที่10จากนั้นขึ้นมาสาย4ช่อง10 4ช่อง10 3ช่องที่9 10สาย2ช่องที่8 8 9 8จากนั้นจะเป็นสาย1ช่องที่คร่าวๆครับ8สไลด์มาช่องที่13 5 6 5สาย2ช่องที่14 3สาย3ช่องที่15 3 2ประมาณนี้ครับไล่เป็นอิมพอไว้ไป